กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆที่เงียบสงบ มีหญิงสาวคนหนึ่ง ชื่อ ดารา เธอถือกำเนิดมาพร้อมกับรูปโฉมที่งดงาม ราวกับเทพธิดา ดวงตาของเธอเป็นประกายระยิบระยับ รอยยิ้มหวานจับใจ และผิวพรรณผุดผ่อง จนใครเห็นก็ต้องเหลียวมอง แต่ความงามนั้นกลับเป็นเพียงเกราะกำบัง เพื่อซ่อนนิสัยบางอย่างที่ติดตัวมาตั้งแต่เด็ก นั่นคือการชอบหยิบยืมเงินจากผู้คนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ ญาติพี่น้อง เพื่อนบ้าน หรือแม้แต่คนรู้จักทั่วไป เธอจะเอ่ยปากขอยืมเงินอย่างไม่รู้สึกผิดเลยสักครั้ง สิ่งนี้ไม่ใช่พฤติกรรมที่เกิดขึ้นเพียงชั่วครั้งชั่วคราว แต่กลับกลายเป็นความเคยชิน และเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเธอไปแล้ว ดารามองว่า เงินของคนอื่นนั้นหามาได้ง่ายกว่าเงินของตัวเอง และการขอยืมเงินก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาที่ไม่น่าจะมีใครรู้สึกเดือดร้อนอะไรเลย ความคิดเช่นนี้ทำให้เธอก้าวเดินไปบนเส้นทางที่เต็มไปด้วยการหยิบยืมโดยไม่คิดจะชดใช้ เมื่อก้าวเข้าสู่วัยรุ่นและวัยทำงาน ดาราก็ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงนิสัย เธอใช้ความงามและเสน่ห์ที่มีเป็นเครื่องมือในการเข้าหาผู้คน เธอคบเพื่อนฝูงเพื่อจุดประสงค์เดียว นั่นคือการได้มาซึ่งเงินทอง เพื่อนที่เธอคบหาล้วนแล้วแต่เป็นคนที่มีฐานะดี มีหน้ามีตาในสังคม หรือเป็นคนที่เธอประเมินแล้วว่า มีศักยภาพพอที่จะให้เธอยืมเงินได้สำหรับดารา มิตรภาพไม่ได้เกิดจากความจริงใจ แต่เกิดจากความสามารถในการให้ยืมเงิน ใครที่สามารถให้เธอยืมเงินได้ เธอก็จะเข้ามาตีสนิทสนมด้วยอย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน เพื่อนสมัยเรียน หรือแม้แต่คนแปลกหน้าที่เจอกันตามสถานที่ท่องเที่ยว หรือตามงานเลี้ยงต่างๆ เธอจะทำตัวเป็นคนมีอัธยาศัยดี พูดคุยอย่างสนุกสนาน และสร้างความประทับใจตั้งแต่แรกเห็น แต่ในทางกลับกัน ใครที่เธอประเมินแล้วว่าไม่มีเงิน หรือไม่สามารถให้เธอยืมเงินได้ เธอก็จะตีตัวออกห่างและไม่คบหาด้วยทันที ความสัมพันธ์ของเธอจึงเป็นเหมือนการลงทุนที่หวังผลกำไร หากไม่มีผลประโยชน์ให้เธอได้ เธอก็จะถอนตัวออกมาอย่างรวดเร็ว ด้วยรูปร่างหน้าตาที่งดงาม และการพูดจาที่อ่อนหวาน ดาราใช้สิ่งเหล่านี้เป็นอาวุธชั้นดี เธอมีวิธีการพูดจาที่สามารถโน้มน้าวจิตใจผู้คนได้อย่างน่าทึ่ง เธอจะเริ่มจากการสร้างภาพลักษณ์ที่ดูน่าเชื่อถือและเป็นคนดี หลังจากที่เธอเจอเป้าหมายที่ดูมีฐานะดี และคาดว่าจะให้ยืมเงินได้แล้ว เธอจะเข้าไปตีสนิทและสร้างความสัมพันธ์อย่างรวดเร็ว เธออาจจะชวนไปเลี้ยงกาแฟสักแก้ว หรือชวนไปทานอาหารเล็กๆน้อยๆสักมื้อ เพื่อให้เป้าหมายรู้สึกว่าเธอเป็นคนมีน้ำใจและเป็นมิตร ทำให้พวกเขาตายใจและหลงเชื่อในตัวเธอ เมื่อความไว้ใจเริ่มก่อตัวขึ้น ดาราก็จะเริ่มปฏิบัติการของเธอ เธอจะหาทางที่จะขอยืมเงินด้วยเหตุผลต่างๆ นานาที่ฟังดูสมเหตุสมผลและน่าเห็นใจ เช่น ตอนนี้ที่บ้านมีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่าย หรือพอดีมีเรื่องฉุกเฉินต้องใช้เงินด่วนจริงๆ หรือกำลังจะเริ่มทำธุรกิจแต่ขาดเงินทุนเล็กน้อย ด้วยความสามารถในการพูดและเล่ห์เหลี่ยมอันแยบยลทำให้เหยื่อของเธอมักจะตกหลุมพรางอย่างง่ายดาย พวกเขาไม่เคยคิดเลยว่า คนที่ดูดีมีเสน่ห์และน่าเชื่อถือเช่นเธอ จะใช้ความดีงามเหล่านี้เป็นเครื่องมือในการหลอกลวง หลังจากที่ได้ฟังเหตุผลที่น่าเห็นใจจากดารา เหยื่อหลายคน ต่างหลงเชื่อในความน่าเชื่อถือที่เธอบรรจงสร้างขึ้น พวกเขาคิดว่า คนหน้าตาดี พูดจาไพเราะ และดูจริงใจอย่างเธอ ไม่น่าจะมีพฤติกรรมฉ้อโกง จึงยอมควักเงินในกระเป๋าให้ไปอย่างง่ายดาย เอาไปเถอะไม่ต้องรีบคืนก็ได้ เห็นว่าเดือดร้อนจริงๆ คำพูดเหล่านี้เป็นเหมือนน้ำทิพย์ชโลมใจให้กับดารา เธอรับเงินมาพร้อมกับคำขอบคุณที่ฟังดูซาบซึ้งใจ ขอบคุณมากเลยนะคะ คุณเป็นคนมีน้ำใจที่สุดในโลกเลย ดาราจะไม่ลืมบุญคุณนี้เลยค่ะ เหยื่อของเธอยิ้มด้วยความรู้สึกภูมิใจที่ได้ช่วยเหลือคน พวกเขาไม่เคยคิดเลยว่า ในใจของดารานั้นเต็มไปด้วยความสะใจ เพราะนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของวงจรการยืมเงินที่ไม่คิดจะชดใช้เลยแต่น้อย พวกเขาต่างหลงผิดคิดว่าตัวเองได้ช่วยเหลือคนที่กำลังลำบาก โดยไม่รู้เลยว่ากำลังตกเป็นเหยื่อของจอมยืม ที่ไม่เคยมีสำนึกในเรื่องความซื่อสัตย์เลยแม้แต่น้อย เมื่อดาราได้รับเงินที่ต้องการแล้ว เธอก็จะเริ่มค่อยๆถอยห่างออกมาจากชีวิตของคนเหล่านั้น เหมือนกับว่าภารกิจของเธอได้เสร็จสิ้นลงแล้ว ความสัมพันธ์ที่เคยสร้างขึ้นมาอย่างประณีตบรรจง ก็จะถูกตัดขาดลงอย่างง่ายดาย ช่วงนี้เราคงต้องห่างๆกันสักพักนะ พอดีมีเรื่องวุ่นๆเยอะเลย ไว้ค่อยคุยกันใหม่นะ คำพูดเหล่านี้เป็นเพียงข้ออ้าง ดาราจะไม่รับโทรศัพท์ ไม่ตอบข้อความ และหลีกเลี่ยงการพบเจอ ใครที่เธอเคยตีสนิทด้วยเพื่อหวังยืมเงิน จะกลายเป็นเพียงคนรู้จักที่ไม่มีความหมายอีกต่อไป เธอลืมชื่อของพวกเขาไปแล้ว ลืมสัญญาที่เคยให้ไว้ว่าจะนำเงินมาคืน และลืมความรู้สึกดีๆ ที่เคยได้รับไปเสียสิ้น สำหรับดารา มิตรภาพไม่มีค่า ความจริงใจไม่มีอยู่จริง มีเพียงผลประโยชน์เท่านั้นที่เธอต้องการ และเมื่อผลประโยชน์หมดลง เธอก็จะทิ้งทุกอย่างไว้เบื้องหลังอย่างเลือดเย็น เมื่อเวลาผ่านไป ผู้ให้ยืมเริ่มรู้สึกร้อนใจ เพราะเงินที่ให้ไปนั้นยังไม่ได้รับการคืน พวกเขาเริ่มโทรศัพท์หาดารา ส่งข้อความไปทวงถาม และพยายามติดต่อทุกวิถีทางเพื่อขอเงินคืน แต่การทวงถามนั้นกลับไม่ได้ผลอย่างที่คิด อะไรนะ เงินแค่นี้ถึงกับต้องโทรมาทวงเลยเหรอ ฉันบอกแล้วไงว่ามีเรื่องต้องใช้ ไม่มีน้ำใจเลยนะ ดาราจะใช้คำพูดที่ฟังดูเหมือนผู้ให้ยืมเป็นคนผิด เธอจะด่าทอด้วยถ้อยคำที่รุนแรง แค่เงินไม่กี่บาท ทำไมต้องทำเหมือนจะตายขนาดนั้น เพื่อนฝูงกันแค่นี้ช่วยกันไม่ได้เลยเหรอ น่าอายจริงๆ คำพูดเหล่านี้ทำให้คนที่ทวงเงินรู้สึกอับอายแทนที่จะเป็นดารา
พวกเขารู้สึกเหมือนเป็นคนใจร้ายที่กำลังเรียกร้องจากคนที่เดือดร้อน จนในที่สุด บางคนก็ยอมแพ้และไม่กล้าที่จะทวงเงินอีกต่อไป บางครั้งผู้ให้ยืมถึงกับต้องเสียน้ำตา เพราะถูกด่าทออย่างเสียเสียหายหาย จนความสัมพันธ์ที่มีถูกทำลายลงอย่างสิ้นเชิง และหนี้สินที่ดารายืมไป ก็กลายเป็นหนี้ศูนย์ที่ไม่มีวันได้กลับคืนมา
ดารายังคงดำเนินชีวิตตามวิถีเดิมต่อไป เธอหลอกยืมเงินจากคนแล้วคนเล่า และเมื่อได้รับเงินมา เธอก็รู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองเป็นอย่างมาก ดาราหัวเราะเยาะเต็มไปด้วยความโอหัง <laughs> พวกนั้นมันโง่จริงๆ คิดว่าฉันจะคืนเงินให้เหรอ หลอกอะไรก็เชื่อหมด สมน้ำหน้า เธอเชื่อว่าตัวเองเป็นคนฉลาดหลักแหลมที่สุดในโลก ส่วนคนที่ให้เธอยืมเงินนั้น เป็นเพียงคนโง่เง่าที่หลงเชื่อคำโกหกของเธอ ดารามองว่าการกระทำของเธอไม่ใช่เรื่องผิด แต่มันคือความสามารถในการหาเงินที่ง่ายและสะดวกสบายที่สุด เธอไม่เคยรู้สึกผิด ไม่เคยรู้สึกอับอาย ไม่เคยสำนึกในสิ่งที่ทำลงไป เพราะในโลกของเธอไม่มีคำว่าผิดถูก ไม่มีคำว่าบาปบุญคุณโทษ มีแต่คำว่าได้กับไม่ได้ และในสายตาของเธอ ทุกครั้งที่เธอยืมเงินได้ มันคือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ แต่เธอลืมไปว่า ทุกการกระทำล้วนมีผลที่ตามมาเสมอ และกรรมกำลังค่อยๆก่อตัวขึ้น เพื่อรอวันที่จะแสดงผลให้เธอเห็น
วันเวลาผ่านไป ดารายังคงใช้ชีวิตอย่างหรูหราจากเงินของคนอื่น แต่แล้วสิ่งที่เธอไม่เคยคาดคิดก็เกิดขึ้น วงจรการยืมเงินที่เคยง่ายดายก็เริ่มติดขัด ผู้คนเริ่มรู้ทันและไม่หลงเชื่อในคำพูดของเธออีกต่อไป ดารา ทำไม ทำไมไม่มีใครให้ฉันยืมเงินเลย ทุกคนทำเหมือนรู้จักกันมาก่อนเลยนะ ชีวิตของดาราเริ่มตกต่ำลง ธุรกิจที่เธอพยายามจะทำก็ล้มเหลวไม่เป็นท่า เงินที่ได้มาอย่างง่ายดายก็เริ่มหมดไป เธอเริ่มเจ็บป่วย สุขภาพกายและสุขภาพจิตย่ำแย่ลงอย่างเห็นได้ชัด ความทุกข์ระทมเริ่มเข้ามาเกาะกินจิตใจ
บรรยาย เธอไม่รู้ตัวเลยว่า สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับเธอนั้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือผลจากเมล็ดพันธุ์แห่งกรรมที่เธอได้หว่านไว้ กรรมที่เธอคิดว่าไม่มีตัวตนกำลังแสดงผลให้เธอเห็นอย่างเจ็บปวด ทุกๆการกระทำที่ไม่ดีในอดีตกำลังย้อนกลับมาทิ่มแทงเธอ ทั้งร่างกายและจิตใจ เมื่อชีวิตตกต่ำถึงขีดสุด ด้วยความทุกข์ระทม ที่กัดกินจิตใจ ดาราตัดสินใจเดินทางไปที่วัดแห่งหนึ่ง ที่เธอได้ยินกิตติศัพท์มาว่า ศักดิ์สิทธิ์ และมีพระอาจารย์ผู้ทรงคุณธรรม ที่นั่นเป็นสถานที่ที่เงียบสงบ และเต็มไปด้วยพลังแห่งความศรัทธา ดาราเดินเข้าไปในวัด ด้วยสภาพที่อิดโรย และไร้ซึ่งความสดใสที่เคยมี เธอได้พบกับพระอาจารย์รูปหนึ่ง ท่านเป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ และมีญาณหยั่งรู้ถึงกรรมของผู้อื่น ผู้คนทั่วประเทศต่างให้ความเคารพนับถือในคำสอนและปฏิปทาของท่าน และเชื่อว่าคำพูดของท่านเป็นจริงทุกประการ พระอาจารย์มองมาที่ดารา ดวงตาของท่านเต็มไปด้วยความเมตตา แต่ก็แฝงไว้ด้วยความเศร้าสร้อยที่มองเห็นกรรมของเธอ โยม อาตมาเห็นความทุกข์ในใจของโยม มันเป็นความทุกข์ที่เกิดจากสิ่งที่โยมได้ทำมา มันเป็นกรรมที่โยมต้องแบกรับ คำพูดของพระอาจารย์ทำให้ดาราถึงกับตกใจ เธอไม่คิดว่าจะมีใครรู้เรื่องราวในชีวิตของเธอ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เรื่องราวที่เธอพยายามจะซ่อนเอาไว้จากทุกคน หลังจากที่ได้ยินคำพูดของพระอาจารย์ ดารารู้สึกตกใจเป็นอย่างมาก เธอเริ่มรู้สึกตัวว่า ชีวิตที่กำลังย่ำแย่ของเธอนั้น อาจไม่ได้เป็นเพียงความบังเอิญ พระอาจารย์มองเห็นความทุกข์ที่เกาะกินใจดารา ท่านจึงตัดสินใจเอ่ยปากเตือนสติเธออย่างตรงไปตรงมา โยม การกระทำในอดีตของโยมที่ทำร้ายผู้อื่น ด้วยการหยิบยืมเงินแล้วไม่ชดใช้นั้น มันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เป็นการสร้างเวรสร้างกรรม กรรมนี้กำลังส่งผลให้ชีวิตของโยมตกต่ำและมีแต่ความทุกข์ระทม ทั้งกายและใจ คำพูดของพระอาจารย์ดังก้องอยู่ในหัวของดารา เธอไม่เคยคิดว่าจะมีใครรับรู้เรื่องราวในชีวิตของเธอได้ลึกซึ้งถึงเพียงนี้ ความกลัวและความรู้สึกผิด เริ่มก่อตัวขึ้นในใจเป็นครั้งแรก ท่าน ท่านรู้ได้อย่างไร อาตมาไม่ได้รู้ แต่มันเป็นความจริงที่ปรากฏแก่สายตาของอาตมา โยมควรหยุดการกระทำนั้นเสียเถิด ก่อนที่กรรมจะหนักหน่วงไปกว่านี้ และจงเริ่มสร้างสิ่งดีงามให้แก่ชีวิต เพื่อแก้ไขในสิ่งที่ผิดพลาด คำเตือนของพระอาจารย์ทำให้ดาราต้องกลับมาคิดทบทวนชีวิตของตัวเองอย่างจริงจัง เธอเริ่มเห็นภาพการกระทำที่ผ่านมาของตัวเอง และตระหนักว่าสิ่งที่เธอเผชิญอยู่นี้ คือผลกรรมที่เธอสร้างขึ้นมาด้วยมือของเธอเอง หลังจากกลับมาจากวัด ดาราไม่สามารถลืมคำพูดของพระอาจารย์ได้ ชีวิตของเธอในช่วงนี้มีแต่ความทุกข์ระทม ทั้งร่างกายและจิตใจ เธอเจ็บป่วยบ่อยขึ้น เงินทองก็ไม่พอใช้ ไม่มีใครเหลียวแล ความสุขที่เคยมีก็เลือนหายไปจนหมดสิ้น ในค่ำคืนที่แสนมืดมน เธอจึงตัดสินใจส่งข้อความหาพระอาจารย์ผ่านช่องทางออนไลน์ที่เคยได้มา เธอระบายความทุกข์ในใจ และตั้งคำถามที่ค้างคาใจมานาน หลังจากกลับมาจากวัด ดาราไม่สามารถลืมคำพูดของพระอาจารย์ได้ ชีวิตของเธอในช่วงนี้มีแต่ความทุกข์ระทม ทั้งร่างกายและจิตใจ เธอเจ็บป่วยบ่อยขึ้น เงินทองก็ไม่พอใช้ ไม่มีใครเหลียวแล ความสุขที่เคยมีก็เลือนหายไปจนหมดสิ้น ในค่ำคืนที่แสนมืดมน เธอจึงตัดสินใจส่งข้อความหาพระอาจารย์ผ่านช่องทางออนไลน์ที่เคยได้มา เธอระบายความทุกข์ในใจ และตั้งคำถามที่ค้างคาใจมานาน เรียนพระอาจารย์ ทำไมชีวิตของลูกถึงได้ย่ำแย่ถึงเพียงนี้ ทำอะไรก็ล้มเหลว มีแต่ความทุกข์ยากลำบาก ทั้งที่ในอดีตลูกก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมาตลอด มันเกิดจากอะไรกันแน่คะ เธอรอคำตอบอย่างกระวนกระวาย ในที่สุด ข้อความตอบกลับจากพระอาจารย์ก็มาถึง เป็นคำตอบที่ทำให้เธอต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่น่าตกใจ ข้อความตอบกลับมาจากพระอาจารย์มาถึง แต่ละคำมีความหมายลึกซึ้งและตรงไปตรงมา โยม สิ่งที่โยมสงสัยนั้น อาตมาจะบอกความจริงให้ ในอดีตที่ผ่านมานั้น แม้โยมจะกระทำการอันไม่ดี แต่ก็ไม่มีใครทำอะไรโยมได้ นั่นเพราะโยมมีบุญบารมีเก่าที่สั่งสมมาจากภพที่แล้วมาช่วยปกป้องอยู่ คำพูดของท่านทำให้ดารานึกย้อนไปในวันที่เธอยังคงใช้ชีวิตอย่างหรูหรา ทุกครั้งที่เธอทำผิดก็รอดพ้นมาได้อย่างน่าอัศจรรย์ แต่สิ่งที่โยมทำอยู่ในชาตินี้ คือการสร้างกรรมใหม่ เป็นกรรมที่ไม่ดี เป็นการสร้างเวรสร้างกรรมกับผู้อื่น กรรมนี้กำลังเริ่มแสดงผล เพื่อให้โยมได้ชดใช้ในสิ่งที่ทำไป ดังนั้นให้โยมหยุดเสียเถิด จงกลับตัวเป็นคนใหม่ ก่อนที่จะสายเกินไป คำพูดของพระอาจารย์เป็นเหมือนแสงสว่างที่ส่องให้เห็นความจริงอันมืดมิดในใจของดารา เธอเริ่มเข้าใจแล้วว่า ความทุกข์ที่เธอเผชิญอยู่ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือผลที่เกิดจากการกระทำของเธอเอง เป็นการเปิดเผยความจริง ที่เธอพยายามหลอกตัวเองมาตลอดว่า ทุกสิ่งที่ทำนั้นไม่ผิด หลังจากได้อ่านข้อความจากพระอาจารย์ ดาราก็กลับมาทบทวนเรื่องราวในชีวิตของตัวเองตั้งแต่ต้นจนจบ ภาพในอดีตที่เธอเคยทำร้ายจิตใจผู้คน ด้วยการหยิบยืมเงินแล้วไม่คืน ฉายชัดขึ้นมาในสมองทีละฉาก เธอรู้สึกเสียใจ เจ็บปวด และร้องไห้จนน้ำตาแทบเป็นสายเลือด เธอรู้แล้วว่าความทุกข์ที่เผชิญอยู่ คือผลจากการกระทำของเธอเอง ดาราสะอื้น น้ำเสียงเต็มไปด้วยความรู้สึกผิด ฉันทำอะไรลงไป ฉันมันเลว ฉันทำลายชีวิตคนอื่น และตอนนี้ชีวิตของฉันเองก็กำลังถูกทำลาย ด้วยความสำนึกผิดที่ท่วมท้น ดาราตัดสินใจที่จะแก้ไขในสิ่งที่ทำลงไป เธอพยายามที่จะติดต่อเพื่อนฝูงและคนรู้จักที่เธอยืมเงินไป เพื่อที่จะกล่าวคำขอโทษและขอคืนเงิน แต่ก็ไม่สามารถติดต่อใครได้เลย เบอร์โทรศัพท์ที่เคยมีก็ถูกยกเลิกไปแล้ว บัญชีโซเชียลมีเดียก็ถูกบล็อก คนที่เคยรู้จักก็ย้ายที่อยู่ไป เหมือนกับว่าโลกได้ตัดขาดเธอออกจากทุกคนที่เธอเคยทำร้าย ดาราต้องทนทุกข์ทรมานกับความรู้สึกผิด ที่ไม่สามารถแก้ไขอะไรได้เลย เธออยากจะขอโทษ อยากจะชดใช้ แต่ไม่มีโอกาสนั้นอีกแล้ว ความเจ็บปวดทางกายและทางใจยิ่งทวีคูณ เมื่อรู้ว่าเธอไม่มีหนทางที่จะไถ่ถอนความผิดของตัวเองได้เลย ความเจ็บปวดจากการสำนึกผิดที่สายเกินไป กัดกินจิตใจของดาราอย่างไม่หยุดยั้ง เธอต้องทนทุกข์ทรมานอยู่กับความเจ็บป่วยทั้งกายและใจ ร่างกายที่เคยงดงามก็ซูบผอมลง ดวงตาที่เคยเป็นประกายก็ไร้แวว เธอใช้ชีวิตอยู่เพียงลำพัง ไม่มีเพื่อน ไม่มีญาติ ไม่มีใครที่เคยให้เธอยืมเงินเข้ามาเหลียวแล แต่คำภาวนาของเธอไม่ได้ผล คนที่เธอเคยทำร้าย ทุกคนต่างก็ใช้ชีวิตของตัวเองอย่างสงบสุข หลังจากที่หลุดพ้นจากวงจรการหลอกลวงของเธอแล้ว ในที่สุด ลมหายใจสุดท้ายของเธอก็มาถึง ดาราสิ้นลมลงอย่างโดดเดี่ยว บนเตียงที่ว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่เคียงข้าง ไม่มีใครกล่าวคำอำลา ชีวิตที่รุ่งโรจน์บนความทุกข์ของผู้อื่น ก็จบลงด้วยความว่างเปล่าและโดดเดี่ยวเช่นกัน
หลังจากที่ลมหายใจสุดท้ายของดาราดับลง เธอก็ได้เผชิญหน้ากับความจริงอันน่าสะพรึงกลัว ทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอทำไปนั้น มันไม่ได้สูญหายไปไหน มันถูกบันทึกไว้ในจักรวาลแห่งกรรม อย่างละเอียดถี่ถ้วน ไม่ผิดเพี้ยนแม้แต่น้อย ดาราได้รู้ ได้เห็น และเข้าใจทุกการกระทำที่เธอสร้างไว้ ทั้งที่เธอทำเมื่อหลายปี สิบ ปี หรือ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา เธอจดจำได้ทั้งหมดอย่างชัดเจน ความรู้สึกเสียใจและความเจ็บปวดที่เคยมี ทวีคูณขึ้นเป็นล้านเท่า เมื่อเธอต้องมองเห็นน้ำตาและความทุกข์ของคนที่เธอเคยทำร้าย ไม่จริง นี่ไม่ใช่เรื่องจริง ฉันขอโทษ ฉันขอโทษทุกคน แต่คำขอโทษของเธอไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ เธอต้องรับกรรมที่ได้สร้างไว้ทั้งหมด ไม่มีข้อยกเว้น ไม่มีใครช่วยเธอได้ จนกว่าเวรกรรมที่เธอก่อไว้จะหมดสิ้นไป การชดใช้กรรมนั้นไม่ใช่เพียงความเจ็บปวดทางกาย แต่เป็นการทนทุกข์ทรมานทางจิตใจ ที่ต้องเผชิญหน้ากับความผิดของตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่า นิทานเรื่องนี้เป็นเครื่องเตือนใจให้ทุกคนได้ตระหนักว่า บาปบุญคุณโทษมีอยู่จริง สิ่งไหนดีควรทำ สิ่งไหนไม่ดีควรละเว้น เพราะทุกการกระทำล้วนส่งผลสะท้อนกลับมาสู่ตัวเราเสมอ ไม่ว่าในชาตินี้หรือชาติหน้า ไม่มีใครสามารถหลีกหนีจากกฎแห่งกรรมได้